ฝึกอ่านคำที่ประสมสระแอะ 2 พยางค์ วอแอะแวะ มออามา แวะมา หออาหา กอแอะแกะ หาแกะ คอแอะแคะ หออูหู แคะหู ดออูดู พอแอะแพะ ดูแพะ ตอแอะแตะ มออือมือ แตะมือ นอแอะแนะ นออำนำ แนะนำ ทออะทะ นอแอะแนะ ทะแนะ ปออะปะ ปอแอะแปะ ปะแปะ ยอเอะเยอะ ยอแอะแยะ เยอะแยะ ชออำชำ หอลอแอะแหละ ชำแหละ อ่านเป็นคำ แวะมา หาแกะ แคะหู ดูแพะ แตะมือ แนะนำ ทะแนะ ปะแปะ เยอะแยะ ชำแหละ